ข้าผู้เป็นศัตรูกับคนทั้งเซิร์ฟเวอร์ตอนที่ สิบสาม นายไม่ใช่คนที่แย่ น่าเสียดายที่นายนั้นอยู่ผิดที่ นี่นายกำลังจะบอกฉันว่าหากฉันเข้าร่วมกับฝ่ายแสง จะหมายความว่าฝ่ายแสงจะเหมาะกับฉันมากกว่าอย่างนั้นเหรอ หากดูจากพลังของนายแล้วเราจะได้เจอกันอีกไม่ช้า หวังว่าพวกเราจะไม่ใช่ศัตรูกัน ขอแสดงความยินดีที่ผ่านการทดสอบผู้มีความสามารถพิเศษทั้งหมด เข้าสู่ขั้นตอนคัดเลือกผู้ที่มีความสามารถ โปรดเลือกความสามารถที่เหมาะสมกับตัวเองอย่างระมัดระวัง ความสามารถพิเศษไม่สามารถพัฒนาแทนที่หรือลืมมันได้ คุณจะต้องอยู่กับความสามารถนั้นไปตลอดชีวิต ไม่ให้ทดลองใช้กับผู้ที่สามารถผ่านระดับ เอส เอส ได้อย่างนั้นหรอ โปรดจำให้ดีว่าคุณมีเวลาเพียงหนึ่งชั่วโมงเท่านั้น ที่จะเลือก skill เหล่านี้ หลังจากนั้นจะถูกส่งกลับไปทวีปเทียนเหิง skill พวกนี้มันคืออะไรกันนะ skill Solid Rock skill ประเภทติดตัว rank A พลังป้องกันขั้นสุดท้ายบวกขึ้น ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ skill พรสวรรค์ระดับ A มันแข็งแกร่งขนาดนั้นเลยอย่างนั้นเหรอ มันไม่ใช่แค่บวกพลังป้องกันเท่านั้น แต่มันบวกพลังป้องกันขั้นสุดท้าย คนที่ได้รับความสามารถเช่นนี้จะได้รับพลังป้องกันยิ่งกว่าคนปกติทั่วไปเสียอีก แต่ถึงอย่างไรก็ตามการบุกนั้นคือการป้องกันที่ดีที่สุด ดังคำที่กล่าวไว้ว่าผู้ที่มีเกราะหนาที่สุดจะได้รับการทุบตีที่ยากที่สุด หากพลังป้องกันของเราสูงพอ เราจะสามารถปกป้องตัวเองได้ เราจะไม่สามารถหยุดผู้อื่นไม่ให้โจมตีเราได้หากเพื่อนร่วมทีมของเราเสียชีวิตและเผชิญหน้ากับการโจมตีแบบกลุ่ม ไม่ว่าเราจะโจมตีเขาด้วยวิธีไหน มันก็จะถูกล้มลงในไม่ช้า แต่ถ้าหากเทียบกันแล้วฉันชอบ skill ที่สร้างความเสียหายมากกว่า นอกจากนี้อุตส่าห์ได้ถึงขนาดนี้แล้วก็คงขอ skill ที่มันมีประโยชน์หน่อย แม้ว่าหนึ่งชั่วโมงจะดูเหมือนยาวนาน แต่มันก็มี skill มากมายให้เลือก เราก็คงรู้สึกมึนงงอยู่เสมอ skill คงกระพัน skill ประเภทติดตัว rank A เลือดสุดท้ายเพิ่มขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ skill ต้านทานน้ำและไฟ skill ติดตัว rank A ต้านทานน้ำและไฟเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ skill ลูกไม้ skill ติดตัว rank A สร้างความเสียหายเพิ่มเติม ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ โดยสร้างความเสียหายให้กับศัตรูทุกๆหนึ่งวินาทีนาน สิบ วินาที และสามารถซ้อนทับกันได้สูงสุด สาม ครั้ง skill skill พวกนี้อยู่ในระดับ A แล้วไหน skill rank S ของฉันน่ะ ผ่านไป สิบ นาที ยี่สิบ นาที เอ๊ะ skill อมตะ skill ติดตัว rank S ในระหว่างการต่อสู้เลือดของคุณจะถูก regen ศูนย์จุดสามเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที หลังจากการต่อสู้สิ้นสุดลง เลือดของคุณจะถูกฟื้นฟู สองเปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที skill น่าทึ่งเช่นนี้ หากเป็นความสามารถที่เป็นอมตะและความตายซ้อนทับกัน พลังในการฟื้นฟูผิดปกติ และระหว่างการต่อสู้เราจะสามารถฟื้นฟูได้ถึง ศูนย์จุดสี่เปอร์เซ็นต์ ต่อวินาที และเมื่อออกจากการต่อสู้ เราจะสามารถเลือดเต็มได้ภายในเวลาไม่ถึงหนึ่งนาที อีกทั้งมันยังไม่ใช่ความสามารถที่น่ารังเกียจ ฉันจะเก็บมันไว้ตอนนี้หากฉันไม่พบความสามารถที่ใช่เมื่อถึงเวลาฉันจะเลือกมัน สี่สิบ นาทีต่อมา ห้าสิบ นาทีต่อมา นั่นมัน ทุกอย่างขึ้นอยู่กับนายแล้ว skill บ้าคลั่ง skill rank S skill ติดตัวพลังป้องกันลดลง ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ พลังโจมตีขั้นสุดท้ายบวก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แม้ว่ามันจะให้ผลเชิงลบทำให้ฉันอ่อนแอมากขึ้น แต่การโจมตีของฉันก็ไม่มีใครเทียบได้ ในขั้นสุดท้ายหากฉันใช้ skill พลังแห่งบ้าคลั่ง พลังโจมตีจะยิ่งเพิ่มมากขึ้นอีกด้วย คุณได้เลือก skill Madness เป็นพรสวรรค์ของคุณหรือเปล่า โปรดทราบว่าเมื่อเลือกแล้ว ผู้มีความสามารถพิเศษจะไม่สามารถแทนที่ทำลายหรืออะไรได้ จะต้องอยู่กับ skill นี้ไปตลอดชีวิต ใช่ ขอแสดงความยินดีที่รับความสามารถพิเศษ skill Madness มันจบแล้วสินะ ความน่าเสียใจอย่างเดียวที่ฉันเหลืออยู่ คือฉันไม่เห็น skill ระดับ เอส เอส เลย ขอแสดงความยินดีกับ host เป็นผู้เล่นคนที่สองบนเซิร์ฟเวอร์ทั้งหมดที่ได้รับความสามารถพิเศษ รางวัลที่ได้รับระดับความสามารถพิเศษบวกหนึ่งชื่อเสียงบวก หนึ่งพัน คะแนนสถานะฟรีบวกห้าคะแนน skill พรสวรรค์ของคุณ Madness rank S ได้รับการเลื่อนขั้นเป็น Dominate ระดับ เอส เอส แล้ว ระบบขอแสดงความยินดีที่รับพรสวรรค์ระดับ เอส เอส โชคบวกหนึ่งไม่อยากจะคิดเลยว่าเกมนี้จะมีน้ำใจต่อผู้เล่นคนที่สองที่มีความสามารถขนาดนี้ คุณได้เสร็จสิ้นการทดสอบแล้ว และจะถูกส่งกลับไปยังโลกก่อนหน้านี้ ถ้าอย่างนั้นมาดูความสามารถกันเถอะ skill Dominator skill ติดตัว rank เอส เอส การโจมตีขั้นสุดท้ายเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ ผลของ skill นี้เรียบง่ายมากเมื่อเทียบกับ skill บ้าคลั่ง มันไม่ได้ทำให้การป้องกันของฉันอ่อนแอลงเลย และการเพิ่มพลังโจมตีขั้นสุดท้ายเพิ่มขึ้นไปอีก สิบเปอร์เซ็นต์ ซึ่งไม่ด้อยไปกว่าความสามารถพิเศษของหัวใจนักดาบเทพดาบฝ่ายแสงเลย แต่จริงๆ แล้ว skill Dominator ของเรานั้นแข็งแกร่งยิ่งกว่า ระบบฉันรักนายเหลือเกิน ฉันลืมไปเลยว่าราชาหนู drop อะไรหรือเปล่านะ โหดูเหมือนจะเป็นอุปกรณ์ชั้นเลิศเลยนะ
ณตอนนี้ขออนุญาตประชาสัมพันธ์สติกเกอร์ลายช่องนะครับ มี สอง เวอร์ชันก็คือเวอร์ชันมีตัวหนังสือกับไม่มีตัวหนังสือสำหรับใครที่สนใจนะครับ สามารถเลือกซื้อได้ที่ใต้ description นี้นะครับ ผมแปะลิงก์ไว้ให้ละ
บุคคลที่มากับดวงของแท้นะครับ พระเอกของเราเรื่องราวในตอนหน้าจะเป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวกลับมาติดตามกันอีกที ส่วนสำหรับตอนนี้ก็จบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ ไว้เจอกันอีกนะครับ สวัสดีครับ